สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมกับแมป Pet Simulator นะ ซึ่ง ผมกลัวว่าทุกคนไม่ได้ยินเสียงผม เนี่ยประมาณนี้พอ คือ ครั้งที่แล้วอ่ะ คือผมไม่คิดไงว่าแบบเปิดออโต้3อันแล้วตังค์มันจะหมดเร็ว ทีเนี้ยต้องมาฟาร์มใหม่ ซึ่งผมจะมาบอกสอง ด่านแรกนะก็คือ ถ้าเราเข้ามาในอันนี้แล้ว ด่านแรกที่เราจะเจอคือจะเป็น แบบนี้ ด่านที่สองที่เราจะเจอก็จะเป็นด่านนี้ หรือไม่รู้นะว่ามันจะสุ่มเอาหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะสุ่มแหละ เพราะว่าถ้าเหมือนกันตลอด ไปเนี่ย น่าจะไม่ได้นะอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นจุดฟาร์มตังที่ดีที่สุดเลยแหละ ดูดิ แป๊บเดียวได้200,000ละ ก็ ทุกคนสามารถ เหมือนทุกคนจะสามารถยืน AFK สุ่มไข่ได้นะ ไม่รู้ใช่ไหม เพราะว่า พอยืนไปเรื่อยๆแล้วอ่ะเหมือนแมปมันจะรี เสร็จแล้วทีนี้มันก็จะมาที่ไข่ที่เดิมแล้วทีนี้มันก็จะสุ่มต่อให้500,000แล้วครับ ดูดิ ดู ยังไม่ถึง5 นาทีจะล้านจะใกล้ล้านหนึ่งแล้วนะ ถ้ามาฟาร์มบ่อยๆก็น่าจะดี มาฟาร์มบ่อยๆดีกว่า เดี๋ยวถ้าอีเวนต์หมดมันจะซวยเอา นี่แป๊บเดียวล้านหนึ่งแล้ว ขาดอีกไม่กี่แสนนึง ปีนี้ผมก็ขึ้นป.5 ครับ ไม่ได้อยู่ป.4 ละ ผมว่านะ เขาน่าจะ เด็กไม่นานเขาก็น่าจะมีตังค์แล้วแหละ ก็หาให้เยอะเกิน ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่ชอบเลย ก็เลยต้องรีบฟาร์มไว้ก่อน ไม่งั้นโดนเนื้อขึ้นมาเนี่ยตายเลย ล้านหนึ่งครับ อย่างเร็ว ผมว่าผมออกไปเล่นข้างนอกดีกว่า ในห้องอย่างร้อนเลย แล้วก็ไม่ไปตีกองอื่นให้ ใจร้ายจัง ช่วยกันหน่อยดิ ความพักกี้ เออเฮ้อ สิบแล้วไง เอาแล้วไง โหแล้วมันไม่ใช่เล่นๆนะไล่กองนี้ โอ้โหกองนี้เป็นล้าน ไปที่ใหม่ โอ้โห เบื่อ เพื่อนมาก มันเอาตัวใหญ่มาถล่มอ่ะมันแหลก ถ้าทุกคนจะสร้างใหม่ก็กดด้านขวา ไม่ไหวไม่ไหว ไปเริ่มเลย เข้า บ้านผีหิง ไม่ เหมือนบางครั้งแมปก็สุ่มฮะ อ๋อนี่ไง ด่านเหมือนเดิมอ่ะ ก็ตีที่ไหนไม่ได้หรอก ใครคิดว่ากล่องแบบนั้นเปิดได้เปิดไม่ได้นะคะ เนี่ยไอ้กล่องแบบนี้เปิดไม่ได้นะ ต้องห้องสุดท้ายก่อนถ้าใครโชคดีก็เจอห้องสุ่มไข่ถ้าใครโชคร้ายก็เจอห้องอันนั้นอ่ะ ไอ้ห้องเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันเว้นแต่ว่าจะเจอของที่มันแบบ ไอ้หลายๆแสนหรือเปล่าถ้าเจอก็นั่นแหละ ไม่ได้เข้า คือต้องตีจนกว่าเหรียญจะหมดนะถึงจะไปด่านต่อไปได้ ไอสัตว์เลี้ยงเพิ่มป่ะ จำได้นะว่าครั้งที่แล้วมันมี6ตัวนี้น่าจะ6ตัวใช่ไหม ใช่แล้ว บีโตบาโบเดบีบิ๊กบิ๊กบิ๊กบาบอยบิ๊กบาบอยบิ๊กบาบอย อีกอีกไอออกแอกออกแอก มาจะเหลืออีกด่านหนึ่งมั้ง เร็วเร็วเร็วเดี๋ยว คลิปมันอันนี้ก่อน ไอเกณฑ์ ไอเฮนนี่ ต้องอ่านให้ครบทุกคนทุกกล้องทุกดู แหลกอะ หมอยเกล ช่วยตีหน่อยเดียวะ เห็นไหมเออ ปึ้มเลย เทพวกนี้ก็ได้ ถ้าผมตัดต่อแล้วเอาภาพอันนั้นมาใส่ได้ผมจะ ใส่ให้ดูก็แล้วกัน ถ้าผมใส่ภาพได้ผมก็จะใส่แล้วกันแต่ค่อยมาใส่ทีหลัง ถ้าภาพขึ้นตอนไหนก็แปลว่าตอนนั้นแหละ ที่ผมจะบอกว่า ไอ ห้องต่อไอห้องสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับไปที่เดิมอ่ะ มันจะเป็นห้องหีบสมบัติ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบาย